เคยไปผ่าตัดเปลือกตามา เป็นแผลเป็นคีรอยด์แล้วหนึ่งปีรู้สึกว่ามันร่วงลงมา มันเกิดจากอะไร และจะแก้ปัญหานี้ยังไง ใครมีปัญหาเรื่องตาตก หรือมีปัญหาเรื่องของแผลเป็นการผ่าตัดนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีนะ หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสามกี่ปีแล้วนะที่ตอนนั้นไปไปผ่าเปลือกตามา
ปีหนึ่งแล้วค่ะเป็นชั้นเดียวค่ะแล้วก็
แบบ อืม
ผ่าไขมันออกที่ตา
ที่ไอรอยแผลหลังจากการผ่าตัดที่สังเกตเห็น มันมีลักษณะเป็นยังไงครับ
มันเป็นแผลคีลอยด์ค่ะตอนแรกเราคิดว่าไม่เป็นเพราะว่าเลือกโรงพยาบาลดัง
อืม เอา
พอมาฟัง TikTok เพิ่งมาสังเกตอะค่ะว่าอ้าวเราก็เป็นเหมือนกันตอนยิ้มอะค่ะจะเป็นก้อนๆที่หางตาทั้งสองข้างเลยค่ะปลายตา
อืม ก่อนผ่ารู้ไหมว่าอาจจะมีโอกาสเป็นแผลเป็นเป็นคีรอยด์ได้อาจจะเป็น
ไม่คิดอะค่ะเพราะว่าเราเลือกโรงพยาบาลดีก็เสียใจนิดหน่อยว่าทำไมไม่รับคือเราไม่ทราบอะค่ะว่ามันจะต้องเป็นคีลอยด์ก็มาดูใน
เออ เออ ถ้ารู้
TikTok เพิ่งสังเกตอะค่ะถ้าคุณหมอไม่พูดก็ไม่สังเกต
เออ ถ้าหลังจากผ่าไปเนี่ยหนึ่งปี ใช่ไหมมันมันเกิดอะไรขึ้นที่เริ่มสังเกตเห็น
ชั้นนะคะชั้นที่ผ่ามันไม่ชัดเจนแล้วค่ะ
อืม มันเริ่มตกนะ
มันเริ่มตกเวลาเขียนขอบตาอายไลเนอร์จะเป็นเหี่ยวๆเหมือนกันมันเป็น
เออ เออ การผ่าตัดข้อดีคืออะไร คือมันจะได้ขึงไอ้ผ้าใบที่มันเก่าแล้วเนี่ยให้มันตึงขึ้นมา แต่อย่าลืมว่าผิวของเรายังคุณภาพเหมือนเดิม ผิวมันยังมีความบางความหย่อนเหมือนเดิม กระดูกขมับมันยังสึกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันจะกดตาให้มันตกลงมาได้อีกแม้กระทั่งเราผ่าตัดไปแล้ว คุณหมอผ่าตัดหลายคนน่ารักนะ ก็จะสอนคนไข้ตั้งแต่ก่อนผ่าเลยว่าผ่าตัดไปแล้วต้องมาซ่อมผิวด้วย ต้องมาวางกระดูกส่วนที่สึกขึ้นมาด้วย จะทำให้ผลของการผ่าตัดดีขึ้น แต่ยังไงซักก็ต้องระวังเรื่องของความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของรอยแผลเป็นรอยคีรอยนะ ซึ่งมันอาจจะเกิดได้โดยที่บางทีคนไข้ไม่รู้มาก่อนนะครับ นี่คือรูปที่คนไข้อนุญาตนะครับ เวลาที่ผิวชั้นบนเราหย่อนใต้ตาจะมาตาจะตก ร่องแก้ม ร่องน้ำหมากมุมปากจะตก เคสนี้หมอนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงใต้ตาคนไข้เรียบเนียนขึ้นแล้วถ้าจะฉีด Filler ให้ฉีดที่ขอบกระดูกครับ แล้วใช้ Filler อย่างอย่างดีแต่ใช้น้อยๆ แล้วฉีดลึกที่กระดูก ร่องแก้มใต้ตาเรียบเนียนมาก เห็นมุมปากยกสวย ผิวเด้งมากนะครับ ตัวเทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดเลยคือ Monopolar เอฟ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว วันนี้หมอซ่อมผิวชั้นบนด้วย ArBeaute แล้ววาง Filler นะหมอใช้ Filler แค่หนึ่งซีซีบริเวณขอบเบ้าตาบริเวณร่องแก้ม แล้วก็ใช้แค่ศูนย์จุดห้า
ค่ะ
บริเวณร่องน้ำหมาก แล้วก็บริเวณขมับ อะไรดีขึ้นบ้างนะ
แก้มฟูขึ้นแล้วก็ร่องน้ำหมากเนี่ยไม่เห็นเลยค่ะแล้วก็มุมปากเชิดขึ้นแล้วก็ชอบยกได้แต่โอเคเลยค่ะฟูขึ้นผิวฟูอะค่ะชอบ
มุมปากยกสวย ทั้งหน้า เด้งเลยเนาะ
ค่ะ
หมอฉีด Filler ใช้เบรโทโรของสวิตยาหิ้วยาปลอมไม่เอาเด็ดขาด ราคาสูงกว่ายาหิ้วยาปลอมแน่นอน แต่หมอไปประหยัดค่าโฆษณา เอางบมาเพิ่มวงเงินให้คนไข้ช่วยประหยัด budget สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะใครอยากได้โควต้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนคนไข้กด add ไลน์นะที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอจะเจอเว็บของคุณหมอซีเห็นปุ่มเขียวๆที่มุมขวาล่างไหม กด double click add ไลน์จะเจอไลน์คุณหมอซีนี่ทักบอกแอดมินหมอเลยว่าขอโควต้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ gift voucher คูสวิตด้วยนะถ้าคิดว่าวิดีโอของหมอมีประโยชน์ฝากช่วยกันแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ